ฟ้าชายแก้ว ที่ได้ร่วมกับกองทัพของพระเจ้าตากต่อตีขับไล่หมู่ม่านพม่าฮื้อหมดสิ้นไปจากแผ่นดินล้านนาและสยามประเทศ การใหญ่ครั้งนั้น เจ้าพญากาวิละพร้อมด้วยพญาจาบ้าน
ยังยังเออ เดี๋ยวเออแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนั่งบนบนบัลลังก์
ได้คบคิดกันต้านศึกพม่า ที่กลุ่มเมืองเชียงใหม่
แล้วเดี๋ยวต๊อกเต้งจะออกมา
อันมีเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีห์เป็นแม่ทัพของสยามประเทศ และเมื่อการสำเร็จ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลงอ่ะเดี๋ยวเปิดลงมายืนตรงกลาง
พญาจาบ้าน จึงได้รับอวยยศขึ้นเป็นเจ้าพระยาวิเชียรปราการเจ้าเมืองเชียงใหม่ พระเจ้ากาวิละได้เป็นเจ้าเมืองลำปาง เมื่อนั้นไทยจึงได้เป็นไทยอย่างแต๊ตัก
เอาวอร์มแล้ว อ่า
ปี้อ้ายจึงเห็นได้ว่าน้องสาวตน เจ้าศรีอโนชานั้น แท้แล้วมีใจกับเจ้าพระยาสุรสีห์ และกับทั้งเจ้าพระยาก็มีใจรักใคร่เจ้านางน้องศรีอโนชาเช่นกัน และเห็นได้ว่าจะเป็นการผูกสมัครสัมพันธไมตรีฮือติดต่อสืบเนื่องไปในภายหน้า ปี้อ้ายพญาเจ้ากาวิละจึงได้ยกเจ้าน้องนางฮือเป็นภริยาเมียฮักเจ้าพระยาสุรสีห์ในครานั้นแล
เบอร์สองตัดเลยครับ โอเค เอาเตรียมรับบนเสลี่ยงนะ เตรียมรับบนเสลี่ยง